ฉัน รักเธอคนดี รักจนหมด ใจที่มี ไม่มีปิดบัง อย่ามาถามว่าเคยรักมากี่ครั้ง ว่าเคยผิดหวังเจ็บช้ำมากี่หนกัน อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าใด รักจนหมด ลมหายใจ ได้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญยังไงฉัน ก็รักเธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เพราะจากนี้ไป จะมีแต่เธอเสมอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆมองลึกลงไป ในตา ฉัน ข้างในนั้นมีเพียงเธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าเคยรักใคร เพราะจากนี้ไป จะมีแต่เธอเสมอ ก็โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆก็โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆ
คุณสวยจากทีมของโค้ชก้องครับเชิญนี้ครับ โค้ชคิมครับเป็นไงบ้างครับ
ซาบมันเป็นเพลงที่ซาบซึ้งมากเลยนะคะแล้วก็สำหรับสำหรับดิฉันเข้าใจคนที่น้ำหนักใกล้เคียงกันแบบนี้ บางทีดูเขาร้องเพลงทุกครั้งเราจะเห็นเงาบางอย่างสะท้อนกลับมา คือเหมือนกับเราอยู่ในตัวเขาบางทีเขาก็อยู่ในตัวเราเขาเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วสื่อกับคนได้ดีนะคะแล้วก็ โปรดจงเชื่อฉันที่ฉันพร่ำบอกกับเธอว่าเสียงล้วนๆน้ำหนักไม่เกี่ยว แล้ววันนี้เสียงดีมากสวยมาก
ขอบคุณโค้ชคิมครับ โค้ชก้องครับ
สวยอินกับเพลงนี้แล้วก็ ทำความเข้าใจกับเพลงนี้ได้ดีมากนะครับถ้าเกิดว่าพี่ไม่รู้จักเพลงนี้มาก่อนพี่รู้สึกเหมือนสวยเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงนี้ถ่ายทอดออกมาได้ได้เนียบได้ดีมาก ยอดเยี่ยมมากครับ
ครับขอบคุณโค้ชก้องมากๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบเสียงร้องของคุณสวยนะครับพิมพ์ ที วี ศูนย์เจ็ด นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดสี่หกหก นะครับโหวตได้ตอนนี้จนถึงท้ายรายการเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสวยนะครับ ที วี ศูนย์เจ็ด ครับ